เป็นนักแก้ปัญหา ครับสวัสดีครับวันนี้เจอช่างแมวครับวันนี้นำสถานตรวจเช็คซ่อมแอร์บ้าน MITSUBISHI ELECTRIC นะครับมีปัญหา ก่อนหน้านี้ก็มีเพื่อนช่างเรามาล้างแล้วก็มีเสียงดังนะครับ มาดูอาการนิดนึง มาดูรุ่นกันแล้วกัน รุ่นนี้นะครับ MITSUBISHI ELECTRIC นะครับรุ่น MS-GK13VA-T1 นะครับขนาด 12,430.60 BTU ตอนนี้จะมีเสียงดังนะครับ ฝั่งขวาไม่ดังฝั่งซ้ายนะฮะ ฝั่งที่เป็นบูชนะครับเนี่ย กดตัวนี้ก็จะมีเสียงดัง โอเค ก็น่าจะมีปัญหาที่บูชนะครับเดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งบูชหรือแกนหรือว่าอะไร ก่อนหน้านี้เพื่อนช่างเราก็มีเปลี่ยน มอเตอร์เลยนะครับ มอเตอร์ตัวใหม่เลยนะครับ อาจจะวิเคราะห์ผิดนะครับบางที มอเตอร์ก็เบอร์นี้นะครับ นี่ตัวเดิม แล้วก็ล่าสุด เพื่อนช่างเราก็ไปเบิกบูชมานะฮะช่างแมวมาใส่ให้นะครับเดี๋ยวมาใส่แทน โอเค ตัวนี้จะมีกล่องเล็กๆนะครับบูช รหัสนี้นะครับของ MITSUBISHI ELECTRIC นะครับ7 เดือน 9 2020 นะครับเบิกใหม่เลยจะเป็นบูชนี่นะครับ ตัวนี้จะมีตัวซิลิโคนอะไรในตัวอยู่แล้วนะบูช กับอีกตัวหนึ่ง เป็นตัวนี้นะครับ ใช้ร่วมกันหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวต้องแกะดูอีกทีนะครับดูจากของเดิมเป็นหลักนะครับ นี่ก็8 เดือน 6 2020 นะครับ
ตัวนี้มันน่าจะใส่ไปข้างใน
ครับใส่ได้ใส่ข้างในฮะเขาขายแยกนะ
ไม่แยกอีก
เป็น2ชุดนะครับ ถ้าใครสั่งก็ดูให้ดีนะครับ
แหม อืม
นี่เพื่อนช่างเราเบิกมาให้แล้วนะครับนี่ เป็น2ตัวแทนที่จะรวมกันเป็นชิ้นเดียวก็จบแล้ว ยางก็ขายยางนะบูทก็ส่วนหนึ่ง แสดงว่ามันเปลี่ยนเฉพาะลูกนี้ได้นะ ยางตัวนี้มันเปลี่ยนก็ได้นะเดี๋ยวดูก่อน
เขาถามชุดหนึ่งมา80 บาทเองว่าชุดหนึ่งคือต้องสองตัวนั่นแหละ วันนั้นก็โทรคุยอยู่ผมอยู่
ไม่แน่ใจโอเค
ตอนเบิกน่าจะใช่อ่ะ เขาก็ยัง
โอเค
เขาถามราคาเรียบร้อย
ก่อนหน้านี้เดี๋ยวช่างแมวขอถอดก่อนนะครับ จะใส่มอเตอร์ตัวเดิมกลับให้เขาด้วยดูว่าหายไม่หายนะเดี๋ยวแกะรื้อด้วยก่อน หายไม่หายว่ากันอีกทีนะครับ ปัญหาจากหน้างานจริงนะครับไม่ได้อิงนิยายนะครับนี่ของจริงนะครับ โอเคตอนนี้ก็ถอดนี่นะ จะมีเกียร์ปล่อยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้3จุดนะครับแล้วก็โยกออกมา ก็จะมีบูชยางตรงนี้ เดี๋ยวออกมาดู มันเป็นที่แกนซึกแล้วว่าบูชนะฮะเนี่ยตรงนี้นะฮะ ตัวนี้ก็เหมือนหยอด โอ้ย เฮ้ย แกนมันสึกเนี่ย ดำปีเลย เอ๊ะโจกดูไงวะเนี่ย
จาระบีทาไว้
นึกว่าเจลบีทาตามหลักมันจะไม่ เดี๋ยวดูกันอ๋อเจลบี นึกว่าแกนมันดำ
จาระบีทาไว้
เจลบีครับ โอเคนึกว่าบูทไอ้นึกว่าแกนสึก โอเคแสดงว่าเป็นที่บูทแหละ
เขาก็ วินิจฉัยว่าเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ครับ โอเค
ตอนแรกเขาคุย กับใครไม่รู้ช่างไหนไม่รู้นะ
นี่ก็เป็นนี่แหละ
เขาว่าตัวในนี่แหละ
ใช่ใช่มันจะมีบูทสึกได้อยู่
ตัวนี้
ตัวนี้มันจะมีไอ้นี่แล้วมีเจลบีในตัวครับ โอเคอย่างนี้ต้องแกะนี่มาประกอบกับตัวนี้นะฮะเดี๋ยวใช่ไหมบอกแกะแป๊บหนึ่ง อ่ะตัวนี้มันจะเป็นเจลบี electronic นะครับ นี่นะ จะมีบูทยางอยู่ มันเป็นยางนะตัวเนี้ย มันต้องกดเข้าหรือเปล่า มันใส่ได้ด้วยเหรอ ดูก่อนดูตัวนี้ก่อน ดูมันเป็นเบ้ายางอันเดียว เอ๊ะ เป็นเบ้ายางอย่างเดียวนะตัวนี้ มันกดใส่ไม่ได้เนี่ย ใส่ไม่ได้ เดี๋ยวลองดูตัวนี้กัน จะเป็นบูทนะครับแสดงว่าเปลี่ยนบูทได้นะครับ ตัวนี้เป็นยางอีกตัวหนึ่งหรือเปล่า เดี๋ยวนะของัดดูเอาบูทออกมาก่อนนะครับ ต้องงัดออกมา อ่ะงัดออกมาแล้วครับบูทเป็นบูทนะครับ ตัวเหล็กอยู่ด้านในนะฮะตัวขาวอยู่ด้านนอก
ผ้าคีริ้วให้ผืนหนึ่ง ลงผ้าคีริ้ว
แสดงว่าตัวนี้
ลง
ก็ต้องดันใส่ตัวนี้ได้นะดูแล้ว น่าจะเป็นลักษณะเดียวกันจะมีแต่ยางแล้วก็ดันตัวใหม่เข้าไปนะครับ แต่จริงๆเปลี่ยนเฉพาะบูทก็ได้นะครับ เปลี่ยนเฉพาะตัวนี้นะครับ นี่ได้เดี๋ยว แต่ได้ไงก็มาแล้วก็คงต้องลองใส่ดู ใส่ตัวใหม่ โอเคตัวนี้ดันได้อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวขอผ้าขี้ริ้วนะฮะต้องเช็ดเจลบีเดิมออกนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็น
เนี่ย กำลังต่อขึ้นมา
ครับเพราะตัวนี้มันเป็นเจลบีตัวนี้มันจะร้อน ตัวนี้จะเป็น เจลบี electronic นะครับตัวนี้จะเป็นไอแบบใช้พลาสติกนะครับ
ใช่ของเขาก็จะของเมื่อเขาก็จะมีของเขาอยู่
ครับ โอเคยังไงก็เช็ด เจลบีเดิมออกก่อนนะครับเพราะว่าตัวใหม่จะเป็น ใช้เป็นเจลบี electronic นะครับบางที
รู้ส่งให้หน่อย
เออ ได้มันมากเลย
เช็ดออกก่อนแต่ว่าดูๆแล้วบูช ตัวผงกระรอกก็เริ่มสึกนะ พอเห็นนะ
แล้วบอกกระรอกไม่เป็นไรไง
ก็เป็นรอยสึกอยู่ครับ
แล้ว
โอเคตอนนี้ก็ไม่ยากแล้ว
ผมใช้
ก็สวมเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ
ผมนอนล่างไม่ใช้ ไม่มีแอร์
ขอใส่แป๊บหนึ่งนะครับไม่สะดวก ก็ต้องยกนี่ขึ้นแล้วก็ใส่นะครับ แล้วจะลองเปิดแอร์ดูอีกทีว่ามันหายไหมนะครับเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนมอเตอร์อีกทีหนึ่ง โอเค ก็ใส่ให้ลงล็อกนะครับแล้วก็ดู อันนี้กดเข้าไป แล้วก็ขันยึดตรงนี้ให้แน่นนะครับเดี๋ยวจะลอง test เปิดอีกทีนะ ว่าเสียงเงียบลงไหมนะครับมันจะดัง ตัวนี้ก็จะมีเหล็กอันนี้ถ่วงน้ำหนักนะครับตัวนี้ ถ่วงน้ำหนักผงกระรอกนะครับ ของใหม่ก็ต้องดีแล้วนะครับ
นั่นเนี่ยช่างเขามาทำช่างเขามาทำแอร์กำลังทำอยู่เนี่ย
โอเคนี่ก็ยึด ยึดนี่แล้วนะครับ
ท่อก็อยู่ในห้อง
วานลงเปิดเบรกเกอร์เปิดแอร์หน่อยครับ
ลุงเขาเปิดเป็นหรือเปล่าอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ
เปิดเป็นครับ
อ๋อ
โอเคยกแล้วครับ
ยก
ยกแล้วก็กดรีโมทครับ
ไหนรีโมทอยู่ไหนผม
รีโมท
ช่างวางเนี่ยอยู่ตรงนี้
ไม่รู้
ข้างบันไดนี่
นี่เหรอ
ครับวางส่งให้ช่างก็ได้ครับ
ครับ
ยังไม่ต้องใส่รางน้ำนะครับเปิดนี้ก่อน โอเค เปิดยังไงนะโอเค โอเคนะ เงียบอยู่นะ
มัน
โอเคน่าใช้ได้นะครับ
ยากเขาโตเต้คอยเนี่ยมันยำมาม่าของนางนี่
เงียบ เงียบเงียบ โอเคเปิดแป๊บเดียวพอนะครับให้รู้ว่า เสียงหายแล้วนะครับ
ครับ
หายไหม
ครับ
หายดิ
หายครับเงียบเลยครับ
เงียบเลย เป็นบูธตัวนี้
โอเคปิดนะครับถ้ายังไม่ดีขึ้นไม่หายอะไร อนาคตใช้ไปแล้วดังอีกก็ต้องเปลี่ยนตัวผงกระรอกทั้งอันนะครับ
ติดต่อช่าง กระลอกอ่ะ
เพราะว่าแกน
ผมกระลอก
นี้สึกเป็นรอย
เห็นช่างโจ้บอกมันหาง่ายหน่อยผมกระลอกไม่ต้องสั่งอะไรมันมีขายอยู่
ครับ อ๋อ ครับ ก็ลองดูนะครับ
ช่างโจ้ช่างโจ้ช่างโจ้
ครับเผื่อใครเจอปัญหาก็ลองดูนะครับกับ
ครับ
ขอเบอร์ทำไม
Mitsubishi Electric นะครับ ยังไงก็ช่วยกดติดตาม
มีเบอร์ก็มี
เออขอเบอร์เขาเผื่อ
ช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่วยในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ ฝากด้วยนะครับเผื่อใครเจอมิตซู การมาล้างแล้วหรือว่าก่อนล้างมันเสียงดังนะครับ ฟังให้ดีว่าเป็นที่ ฝั่ง บูชไอ้ลูกปืนมอเตอร์หรือว่าเป็นที่ ดังฝั่งขวาหรือฝั่งซ้ายนะครับถ้าดังฝั่งขวาก็มอเตอร์นะครับตัวนี้ ถ้าดังซ้ายก็นี่ บูชหรือชุดผงกระรอกนะครับก็ลองดู กับ Mitsubishi Electric นะครับ